น้องๆหลายคนสงสัยว่าชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาทำยังไง สามารถทำได้ที่ไหน คลิปนี้มีคำตอบครับ โดยให้เข้าสู่เว็บไซต์ระบบสารสนเทศงานทะเบียนและวัดผล หรือสแกนที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้ ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบเลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วให้ดูเมนูด้านซ้ายมือ ไปที่เมนูผลการลงทะเบียน ใบแจ้งชำระเงิน เลือกปีการศึกษา และเทอมที่จะทำการชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาครับ กดรูปปรินเตอร์ เพื่อพิมพ์ใบแจ้งชำระเงิน ทำการแคปหน้าจอ คิว อาร์ Code ที่จะทำการชำระเงิน ข้อระวังนะครับ พิมพ์ใบแจ้งเงินวันไหนต้องชำระวันนั้นเท่านั้นนะครับ โดยสามารถเลือกวิธีชำระเงินได้ทั้งหมด สาม ช่องทางครับ คือ หนึ่ง คิว อาร์ Code โดยนำเอา คิว อาร์ Code ที่แคปหน้าจอไปชำระตามแอปแต่ละธนาคารได้เลยครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่สะดวกรวดเร็ว และไม่มีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมนะครับ สอง Bill Payment โดยเอาใบแจ้งชำระไปชำระค่าธรรมเนียมที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส โดยค่าธรรมเนียมขึ้นอยู่กับผู้ให้บริการนะครับ วิธีนี้จะต้องรอตัดยอดในระบบ หนึ่งถึงสาม วันทำการนะครับ ถึงจะขึ้นสถานะว่าชำระเงินแล้ว สาม บัตรเครดิต สามารถชำระได้ที่จุดชำระเงินชั้นหนึ่ง อาคารส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะครับ ในเวลาทำการ คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์และวันอาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาครับ เมื่อขึ้นสถานะชำระเงินแล้ว น้องๆสามารถพิมพ์ใบเสร็จได้เลยนะครับ โดยไปที่เมนูพิมพ์ใบเสร็จ เลือกปีการศึกษา และเทอมที่ทำการพิมพ์ใบเสร็จนะครับ ทำการกดลิงก์ได้ที่ใบเสร็จที่ต้องการ จะได้ออกมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ สามารถนำมาปริ้นออกมาได้เลย หากมีปัญหาหรือข้อสงสัย เกี่ยวกับการชำระค่าธรรมเนียมการศึกษา สามารถสอบถามได้ที่เบอร์นี้นะครับ